สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากลาปุยเดอะซีรีส์ครับผม
พวกเรานักแสดงจากลาปุย The Series ครับ
ค่ะ
ครับผมทีนะครับรับบทเป็นพัดครับ
ครับผมไตเติ้ลครับรับบทแสงใต้ครับ
ผมเสือรับบทเป็นแสงเทียนครับ
ผมคอปเตอร์รับบทเป็นลมฝนนะครับ
อ่า Official เราก็ได้ pilot เราก็ได้ on air แล้วเป็นยัง
อ่า
ใช่ครับ
ไงบ้างกระแสตอบรับ
ดีมากๆเลยครับสำหรับพวกเราที่ถ่ายกันเต็มวันเลยแล้วเราเห็นกระแสตอบรับในคอมเมนต์ต่างๆในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเรา
ดีครับ อืม ครับ
ชื่นใจชื่นใจ
ก็ชื่นใจ หายเหนื่อยหายเหนื่อยในวันนั้น
ก็ จริง ๆ ไม่ว่าจะคำติหรือคำชมอย่างนี้ก็สามารถแบบ
ใช่ เมนได้เลยมาบอกได้เลย
เมนมาได้เลย พวกเราก็จะเอาเนี้ยเป็นแรงผลักดันในซีรีส์แบบจริง ๆ ให้ทุกคนได้ดูจริง ๆครับผม
แล้วใน Official Trailer รับรองว่าต้องถูกใจทุกๆคนแน่นอน
ใช่ ครับ
ดีกว่า pilot แน่นอน
ปังแน่นอน
โอ้ pilot ก็ดีแล้วนะก็แบบ
ดีขึ้นไป
อืม
ขอบคุณ
อีกครับ
ดีขึ้น
ครับ
ผม
ไปอีกครับ
ดีขึ้นมาอีก
แบบ ภาพสวยอะไรอย่างนี้อยู่เลยอ่าพูดถึงการถ่ายทำหน่อยเป็นยังไงได้ถ่ายทำไปแล้ว
ครับผม
ถ่ายแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้ก็เปิดกล้องจริงๆเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ครับ
ไปได้
ผมใช่
ผม
ระยะหนึ่งแล้วก็ก็ถ่ายไปเกือบครึ่งครึ่งเรื่องแล้วนะประมาณคือเราเราจะเริ่มถ่ายกันหกตอนก่อน
อืม อืม ครับผม
เริ่มเริ่มเริ่มก่อนแล้วก็พูดมึนละ
ใช่
ไม่คือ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 จะบอกว่าจริง
ก็คือ
ๆอ่ะแบบวันหนึ่งเนี่ยซีนเราน้อยมากๆเพราะว่าผู้กำกับผู้กำกับค่อนข้างโหดนี่เราแอบเมาส์นิดนึง
ใช่ซีนเราน้อยเพราะว่า
อ่าใช่ใช่โหดค่อนข้างโหด
อันอันนี้พูดจริงๆว่าโหดจริงๆ คือแบบซีนมันน้อยแบบสมมติวันหนึ่งแบบมีแค่สิบสี่ซีนแต่ว่าซีนหนึ่งเขาปั้นแบบสองสามชั่วโมงทุกซีนอย่างเงี้ยซึ่ง
คือเขาไม่ปล่อยผ่าน
ไม่ปล่อยผ่านจริงคือ สมมุติว่าซีนไหนไม่ได้เขาก็จะยกซีนแล้วก็ไม่ปล่อยให้ซีนนั้นไป on air แน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ช่วย
ได้ดูได้ดูกันจริงๆ
ได้ดูแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจ
ใช่
เพราะว่า
ให้พวกเราด้วยครับ
ใช่
เราเราค่อนข้างที่จะ detail ในความรู้สึกของตัวละครค่อนข้างเยอะ
ครับ
อืม
ตั้งใจกับงานนี้มาก ๆ เลยครับ
แล้วเสือคอปเตอร์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมของเราก็ได้ถ่ายไปแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าพี่ก๊อฟบูมกับเขาค่อนข้างดุในระดับหนึ่ง
ใช่
อืม
ใช่คือ
เพื่อให้ผลงานมันออกมาดีครับ
ใช่คือซีนเล็กๆไม่ว่าจะซีนไหนคือเขาไม่ปล่อยผ่านเลยเพราะว่าแบบเขาอยากให้เล่นแบบละเอียดจริงๆ
เขาพร้อมยกซีนเลยเนาะ
ใช่ครับ
เขาพร้อมยกซีนให้เลย
ใช่ใช่ กับผมที่แบบเป็นการแสดงครั้งแรกด้วยก็แบบกดดันนิดนึงครับ แต่แบบพี่ๆเขาจะคอยช่วยแบบให้เราทำได้เลย
ไม่เป็นไรน้องชายไม่เป็นไร
อันอันนี้อันนี้เสือคือทำอย่างนี้อะไรคือเราแนะนำเขาตลอดเลย
ไม่เป็นไรครับน้องชาย
เออคุณจะดูแลเขาเองเหรอ
ใช่ครับผม
เออ
ตลอดทั้งเรื่อง
อ่าพูดถึงไตเติ้ลหน่อย
อืม ครับผม
ก็แบบเปิดมาก็ดราม่าเลยนะ
ครับ
ใช
เอ่
ก็
อ
เรื่องนี้แบบจริง ๆ แบบมันเกี่ยวกับ
ครอบครัว
ครอบครัวแล้วก็แบบเกี่ยวกับการเดินทางของแสงใต้ด้วย ตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่เด็ก
ยันตั้งแต่แบบยันเด็กยันโตยันไปเจอพัดยังต่างๆนานา
อืมต่างๆนานา
ใช่ใช่
ครับก็จริง ๆ ยากครับคือชีวิตของเรามันมีหลายอารมณ์เนาะก็เราจะพยายามแบบให้ซีรีส์ของเราเนี่ยมีทุกอารมณ์มีทุกมวลอารมณ์ให้ทุกคนได้ดูกันครับผม
แต่ว่ ไตเติ้ลก็ขึ้นชื่อเรื่องการแบบเล่นดราม่าเล่นซีนอารมณ์อยู่แล้ว
อืม จริงๆไม่ขนาดนั้นเหมือนเรามันมาที่เนี่ยมันเหมือนแบบเราเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยแบบด้วยการแบบปู character ต่างๆนานามันเหมือนแบบสิ่งที่เราใช้มาเมื่อก่อน acting แบบ method เราใช้มาเมื่อก่อนอะใช้กับที่นี่ไม่ได้ครับเราก็ต้องเหมือนเริ่มใหม่พร้อมเพื่อนๆเหมือนกันรู้สึกกดดันไปพร้อมกันครับผม
อืม
อ่ะงั้นถามก่อนคุณพีคุณจะได้เล่นคู่กับไตเติ้ลคุณได้แบบว่าได้ไปส่องไอจีส่องผลงานเขามาก่อนหรือเปล่า
ครับ เอ้ยผมส่องตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าว่าเขาจะเข้าห้อง cast เดียวกับผมเลย
หรอ
ใช่ผมส่องก่อนเลยว่าคนนี้หรออะไรเงี้ยอ่า
อ๋อคนนี้ยังไง
นี่น่ารักน่ารัก
เออ
น่ารัก อ่าเพราะว่าเหมือนด้วยความที่ในในรูปเรายังไม่ได้เห็นยังยังไม่ได้เห็นแบบว่าตัวจริงอะว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืมตอนแรกตอนแรกทำบ่นไม่อยากเล่นคู่ติ๊ดตึ้ง
ไม่ไม่ไม่เคยพูดไม่
อ๋อเราเล่นเราเล่น
เอ้ย
เคยพูดไม่เคยพูด
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่ะคุณคุณว่าตัวจริงกับในรูปเขาต่างกันยังไง
ครับ
ในรูปเขาจะมีความเท่
เออ
อ่า
อ่าแล้วบางมุมที่ท่านอันไหนคือน่ารักก็คือน่ารักอันไหนเท่คือเท่เท่ใจขาดเลยใจขาดเป็นไงวะ
เฮ้ยให้ใจขาดไปอีก
เท่ใจจะขาดเลยอ่าแล้วพอตัวจริงเนี่ยเขาเขาจะมีความเขาจะมีความอ่อนโยนขึ้นมา
เปาะ อ่า
อ๋อ
อ่าเป็นเป็นแบบเป็นผู้ชายอ่อนโยนเป็นผู้ชายเลี้ยงแมว
อ๋อน่ารักไหมคะ
อืม
น่ารักน่ารัก
แมวเหรอ
คน
เฮ้ย
อุ้ย
อ่า คุณส่งมาอย่างเงี้ยผมไปเวไหนได้บ้าง
ครับ
แล้วไตเติ้ลล่ะเขาต้องรู้ว่าเราจะเล่นคู่กับพีเรายังไงบ้างได้ไปส่องเขาเปล่า
ครับ ก็
อันนี้น่าจะรู้ที่หลังปะพี่น่าจะ
รู้ที่รู้รู้ทีหลังเหมือนผมรู้ทีหลังว่าเราต้องไม่ไปเล่นคู่กับคนนี้เพราะว่าเหมือนตอน cast เนี่ยแยก cast
ใช่
เอาให้ character มันตรงก่อนแล้วก็ค่อยมาจับคู่ทีหลังอะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าพอได้เจอพี่พีครั้งแรกรู้สึกเขาก็ถามว่าเรารู้สึกเป็นยังไงเล่นกับคนนี้เนาะใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่เอ่อพี่พี่พุ่มกับกับผู้จัดถามเหมือนกันว่าเออรู้สึกยังไงที่แบบว่าถ้าจะได้เล่นคู่กันอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ก็รู้สึก
เรารู้สึกยังไงอะคะ
ตอนนั้นตอบว่าอะไรนะไม่ติดอะไรนะ
มันก็ดีก็ดีไงก็ดีเออ
ตอน เออตอนนั้นตอบว่าดีดีไม่ติดอะไรอะ
ก็ดีใช่ ครับผมพอได้เล่นคู่กันก็เหมือนแบบคลิกกันในระดับแรกเนาะแต่พอได้เวิร์กช็อปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมครับ
คิดกันหลายระดับอยู่
ครับ
อุ้ยคิดกันหลายระดับนี่คือตอนนี้ระดับไหนหนึ่งถึงสิบเสือเลยเพิ่งอย่าเพิ่งเป็น shipper เสือ
เอาเหรออาการผมออกขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าว่าไง
ระดับไหนหนึ่งถึงสิบอ่ะเอาตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ระดับไหนพี่พี่ว่าระดับไหน
เอาแต่มันต้องให้เหลือเหลือเหลือแบบเหลือช่องว่างให้เราตอบในครั้งหน้าด้วยนะ
อ่ะเจ็ดแล้วกัน
อ่ะเจ็ดเจ็ดไปก่อน
อุ้ย
พอแบบจบซีรีส์จะได้แบบแปดไม่เก้าสิบ
ใช่แล้วเดี๋ยวจบซีรีส์พี่มาสับอีกจะเป็นแปดเก้าสิบ
เก้าสิบอ่าอันนี้เราเราดิวไว้ก่อน
เออ
เราดีไว้ก่อนว่าที่ที่ต้องมานะ
เดี๋ยว
เอออ่ะเราเรามาหันมา
อ่า
เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ทาง ship เราหันมาทาง shipper ดีกว่าเสือเป็นยังไงบ้างกับ
จริงจริงครับ
ครับผม้
เรื่องนี
กับเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันยากเนาะเหมือนที่ไตเติ้ลบอกเหมือนเราได้เริ่มใหม่เลยเพราะว่าแบบการแสดงคือพี่กอฟผู้กำกับอ่ะเขาแบบเขาบีบเราใหม่หมดเลยเขาบอกให้เราลืมสิ่งที่เราเคยเรียนมาครับผมก็คือมาเริ่มใหม่กับเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ายากไหมก็ยากแต่ว่ามันเป็นความแบบท้าทายมากกว่า
อืมครับ ใช่ ใช่ครับ อืม
ครับผม
อ่ะข ได้ละค่ะ
คอปเตอร์ กดดันครับนิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของเราด้วยตื่นเต้นมากแบบตอนที่เข้าซีนซีนแรกก็คือแบบ
อืม
อ้าว
อ่ะอันนี้
ล้อเลียนกันอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เนี่ยดูดิพี่เนี่ยเขาชอบแกล้งผมจริง
เอาคุณไม่คิดว่าแบบเขาแกล้งเพราะเขาจะอยากสนิทกับคุณหรอ
เขาหมั่นไส้
เออ
ไม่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 ผมหมั่นไส้ตั้งแต่เห็นแรกเห็นเลยครับ
ผม ใช่ไป cast กันเจอกันครั้งแรกก็คือแบบ
เฮ้ยแต่ผมสอนคุณนะตอนแรกอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่แต่เขาสอนผมนะแนะนำแบบอย่างดีเลย
ไม่เป็นไรครับน้องชาย
เอ
เอาอีกแล้ว
อ
ไม่เป็นไรครับน้องชาย
อ่ะแล้วคุณตอนที่คุณได้รู้ว่าจะได้เล่นกับเสืออย่างเงี้ยคุณได้ไปส่องผลงานเขามาบ้างเปล่า
ไปครับดูดูไอจีก็ดูไอจีอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบเออเราพี่เอกกับผู้กำกับพี่ผู้กำกับอะไรอย่างงี้เขาก็ให้แบบเรารู้ว่าใครจะมาเล่นกับเราบ้างอะไรอย่างงี้
ไปไหนอ่ะ
อืมแล้วคุณคิดว่าเขาเป็นยังไงตอนแรก
เป็นคนหล่อเท่
ไม่อันนี้เราพูดเองไงเราให้เขาพูด
เอาเหรอ
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูดนะเสือ
ตอน ตอนแรกเหรอครับที่เจอกันครั้งแรกเลยคือ
ดุดัน
ก็
ทุกจังหวะเลย
ดุดัน
ตอนแรก คือตอนตอนตอนที่ผมไป cast อะผมไปแบบเออเออเลยอะแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยงงๆเลยอย่างนี้แต่แบบพี่เสือก็มาแนะนำแบบเออให้การต้อนรับเราอย่างดีเลยแบบ
งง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 ง
อ๋อ
ตอนพี่พี่กอบให้ออกมาต่อบทกันก็แบบพี่เสือก็แนะนำว่าเอ้ยเราควรจะแบบทำยังไงให้แบบเราเล่นออกมาให้มันมันดูธรรมชาติหรือแบบส่งอารมณ์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเสือล่ะคะตอนเจอน้องครั้งแรกเป็นยังไง
ไม่ชอบขี้หน้าเลยครับ
แต่คุณไปช่วยเขาด้วยนะคุณไปสอนเขา
สงสาร ล้อเล่นโอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เสียใจจริงนะ
ไม่คือตอนแรก
ซึมแล้วนะ
ตอนแรกอะคอปเตอร์มาแบบงงจริง
น้ำตาคอเบ้าแล้วอะ
อ่าอ่า
คือน้องไม่เคย cast เลยใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
แล้วแบบเราก็คอยแบบเฮ้ยใจเย็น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 ตั้งสติมีสมาธิค่อยๆจำบทไปเรื่อย
อืม
คือตอนออกไปต่อบทกันอะผมพูดผิดถูกแบบ
ๆผิดหมดเลยผิดหมดเลย
ใช่ทาง dialogue เลยอะ
อืมอืม
จริง
ไม่แต่มันเล่นได้ก็คือ
เออ
ใช่
ไม่ต้องเล่นแบบ dialogue ถูกหมดแต่เราเข้าใจก็พอแล้วใช่ครับผม
ตามความเรารู้สึกเนาะอืม อืม
แล้วเขาน่ารักไหมตอนที่เราเจอครั้งแรก
ก็อย่างนี้แหละครับน่ารักน่ารักน่ารักเป็นเด็กน่ารักที่แบบมาแบบซื่อๆเลย
อ๋อ
ไหนทำท่าผมเลย
ใช่
จริงจริงเหรอพี่
จริงจริงเหรอพี่พี่ผมไม่เคยเลยอะ
นี่ไงเลยเตะตาพุ่มกลับไงแบบมันดู
เตะตาเขียว
เตะตา
มีอะไร
เลยอะ
เลย
ดูมีอะไรนะ
เตะตาเขียวเลยอะ
นี่ไปแกล้งเขาเพราะว่าอยากอยู่ใกล้เขาจะไปจีบเขาหรือ
อืม
อันมัน
เปล่าเราเสือ
เออ
เราใช้ประสบการณ์ที่มากกว่าหรือเปล่า
อะไรเป็นอะไรเนี่ย
เราใช้ประสบการณ์ที่มากกว่าไปหลอกล่อเขาหรือเปล่า
มันก็ต้องมีนิดนึงเพื่อให้เขาแบบรู้สึก comfort ในโซนที่เขาจะเข้ามาอยู่กับเรา
อ๋อ
ใช่ครับผม
ใช่เพราะแบบได้เวิร์กช็อปกันได้อะไรกันมันก็สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อแบบเวลาเราไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า ในเรื่องก็จะมีแบบซีนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยดราม่าของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอยู่ในเลเวลไหน
โห
โอ้สองคนเนี้ยเลเวลหนักเลย
อืม
ยังไง
อ่าทางทางนี้จะค่อนข้างหนัก
ยังไงหนักยังไง
หนักหนักหนักในด้านความสัมพันธ์ผมผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าในในด้านในด้านความสัมพันธ์มันจะมีดราม่าที่ค่อนข้างสะเทือนใจอยู่แล้วแต่ว่าพูดมากไม่ได้เดี๋ยว
อืม
spoil
อ่ะแค่ดูจาก pilot ก็รู้แล้วว่ามี conflict
อ่าแต่ถ้าดูจาก pilot ก็น่าจะเห็นอยู่ในช่วงท้ายที่เราทะเลาะกันรุนแรงอยู่
อืม เห็น conflict ตรงที่ว่าพี่อ่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความรักมากๆเชื่อใน soulmate คือ
อ่าแต่ทางนี้
ไม่เชื่อเลย
อ่า
ใช่
conflict มันอยู่นี้แบบเมื่อเรามาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมอืม
แล้วของคุณสองคนลาม
ผมตีกันทั้งเรื่องเลยครับ
ใช่ครับ ตีเปิดมาก็ตีอะไรครับ
ใช่
แต่สุดท้ายก็รักกันปะ
ก็ยังไม่รัก
อันนั้นก็
เฮ้ยต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
ก็ก็ยังตีกันเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือไม่ใช่เลยนะ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เขินเขินเขิน
เออ
อ่ามาพูดถึงไตเติ้ลกับเสือเราเล่นเป็นพี่น้อง
เขิน
ครับ
กัน
ครับผม
คุณก็อาจจะแบบผ่านตาเคยรู้จักกันมาก่อนพอต้องมาเล่นเป็นพี่น้องกันแล้วแบบยังไงบ้าง
อ่า
รู้สึกตอนตอนแรกอ่ะเราเราเจอกันตอนไหนวะ
ตอนวันวันหลังวัน cast ที่แบบเรา cast เรา
วันนัดคุยปะ
cast เสร็จแล้วแล้วเราลองนัดคุยดูว่า
อ่าแต่วันนั้นวันนั้นเรายังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่พอแบบเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราอ่ะคลิกกับไตเติ้ลในระดับหนึ่งเราคุยกันรู้เรื่องใช่ครับผม
พูดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ เหมือนเราคุยในภาษาเดียวกัน
ใช่
อืม
อันนู้นอันนี้อันนั้นอ่าใช่
นี่คือเข้าใจกันแล้วเหรอ
แล้วอันนู้นนะ
อันนู้นไง
ไม่แล้วแต่อันนั้นนะ
อันนั้นอ่ะ
อ่าใช
อ่าเขาเป็นพี่น้องกันนะเนาะ
อืม่
ครับผม
อ๋อ
คุณว่าแบบอ่ะคุณมาเล่นเป็นพี่น้องกันคุณว่าคิดคุณว่าคิดว่าคุณมีอะไรที่เหมือนกัน
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมว่า
เราคุยกันรู้เรื่องเราคุยกันรู้เรื่อง
เออนิสัยเรา เราคุยเรื่องนี้จริงๆอันนี้แบบในชีวิตจริงก็คือจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืม
แบบเออนั่นแหละ
น่าเนาะเนาะ
แล้วคุณคิดว่าคุณมีอะไรที่แตกต่างกัน
คือผมอาจจะค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนในเรื่องผมต้องเล่นเป็นพี่ชายเขา
<laughs> ใช่
แต่ว่าชีวิตจริงอะผมเป็นน้องชายเขา
อ๋อแต่ตัวจริงเป็นน้อง
เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากเนาะในการแบบปรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เวลาเราคุยกันอ่ะจะเป็นฝั่งผมมากกว่าที่แบบให้คำปรึกษาน้อง
อืม อืม
แต่ว่าในเรื่องอ่ะเราอะต้องปรึกษาเขา
อ๋อ
ใช่มันจะตรงกันข้ามกันแต่ว่ามันก็สนุกดี
อืมมันมันเออมันก็สนุกดีมันก็ผลัดกันใช่
ใช่ครับผม
อ่ะพูดถึงเรื่องนี้ก็จะพูดถึงความเชื่อในแบบพรหมลิขิตความรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนแบบถามเลยละกันคุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าอ่ะเริ่มต้นจากคุณก่อน
ครับผม
ส่วนตัวผมเองเชื่อครับเชื่อเชื่ออย่างเอาจริงๆอย่างการที่เราได้มาเล่นเรื่องนี้กันในทีมนักแสดงทุกคนเลยผมก็เชื่อว่าว่ามีอะไรบางอย่างที่เหมือนเขาขีดเขียนไว้ให้เราได้มาเจอกันอยู่แล้ว
อืม หรอ
ใช่ใช่หลัง
<laughs>
แอบติ๊บตุ๊บติ๊บ
ไม่คุณคิดว่าคุณแบบเป็นพรหมลิขิตของไตเติ้ลหรออย่างนี
ผมลิขิต
้
ใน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 ทั้งทีมนักแสดงนี้เลยอ่ะจะจะพูดแค่ไต
บันดาลจากฟ้า
อืม
เติ้ลคนเดียวก็ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนว่า
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ทุกคน <laughs> ทุกคนเหมือนเหมือนบางบางคนก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่พอ
ไม่ โรคอะไรก่อนเป็นอะไร
โลกโลกหรือเปล่าโลกดี
เขาเขินไงคุณเขาเขินไง
เป็นอะไร
ไอ้บางคนไม่เคยเจอไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยอย่างผมกับไตเติ้ลอย่างเงี้ยเคยเล่นซีรีส์วายกันมาก่อนแต่ก็ไม่เคยไม่เคยผ่านกัน
อ๋อ อืมอืมอืม ไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยเจอกันเลยใช่
เออไม่เคยเจอกันเลยตามงานก็ไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็มาเจอกันอย่างนี้เรียกพรหมลิขิตหรือเปล่า
ใช่ ต้องให้คนดูตัดสิน
ใช่ครับเดี๋ยวผมตอบให้เลยว่าใช่ครับ
อืม
อืมนั่นแหละ
สุดยอดเลยพี่ชาย
สุดยอดไปเลย
แน่นอนครับน้องชาย
สุดยอดไปเลย
แล้วไตเติ้ลล่ะคะ
อืม จริงๆผมไม่เชื่อผมรู้สึกว่าการที่เรามาได้มาอยู่เนี้ยมันก็คือการด้วยเราทำตัวเองเรามาถึงอยู่ตรงนี้เพราะเราทำตัวเองเราไม่ได้เชื่อว่ามันมีอะไรมาขีดเขียนหรืออะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ใช่
อืม
เรียกว่าคุณได้เอาตัวเองมาอยู่ใกล้ๆเขางั้นปะ
อืม
<laughs>
ถูกต้องที่สุดเลย
ครับ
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 แล้วเสือล่ะคะ
เสือจะไม่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตแต่จะเชื่อเรื่องจังหวะมากกว่าครับผมรู้สึกว่า จังหวะเราถ้าจังหวะมันตรงกันอ่ะเออทุกคนก็จะมาอยู่ตรงนี้เพราะจังหวะมัน
อ่าเนี่ยตรงละ
ตรงกัน
เข้าใจแล้ว
<laughs>
เข้าใจแล้วว่าคุณเหมือนกันยังไงคุณเป็นพี่น้องกันได้ยังไงอ่ะแล้วคอปเตอร์ล่ะเชื่อหรือเปล่า
ผมเหรอ ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งได้ไหมอะ
ไม่ได้
ได้สิ
เอา
ผมว่าแบบบางทีมันมันก็อยู่ที่เวลาด้วยอะอยู่ที่เราเลือกด้วย แบบจังหวะโอกาสอะไรหลายๆอย่างมันหลาย factor อะผมว่า
Factor แปลว่าอะไรครับ
ใช่ ตัวไอองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคขอโทษ
แบบว่าผมว่าเราอะเลือกคนที่เรารักได้แต่คนที่เรารักก็จะมาในเวลาที่ใช่หรือเปล่า
แล้วอย่างนี้ตอนนี้เราเลือกได้หรือยัง
เลือกได้ครับเราเราเลือกได้อยู่แล้วคนที่เรารักอะไรอย่างงี้
อืม
อืม
ก็แปลว่าตอนนี้ก็เข้ากับเราเลือกแล้วใช่ป่ะมาอยู่ตรงนี้
คือยังไงครับ
พี่เสือเข้าใจป่ะอันนี้เออ
<laughs> พูดไม่ออกเลย <laughs>
อ่ะจะถาม shipper shipper เข้าใจป่ะคะ
เข้าใจครับผม
เออวันหลังไปถาม shipper หลังไมค์นะคะว่าหมายความว่าไง
ทักมาถามหลังไมค์นะน้องชาย
ผมต้องปรึกษา
เอ้ย
อะไร
shipper หนักกว่าอีกค่ะ
<laughs>
มีไลน์อะคะมีไลน์อะคะ
มีมีครับมีครับ
add ส่วนตัวอะคะ
มีแล้วครับเต็มหลังเลยครับผม
เต็มหลังเลยสักมา
อ๋อ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
add ส่วนตัวไปอะคะ มีเบอร์ด้วยป่ะ
มีครับมี
ฮัลโหล
เออ แล้วเวลาทักเอ
สวัสดีครับ
อ่า
้ย แล้วทักไลน์ไปเขาตอบเร็วป่ะหรือเขาตอบช้าเวลาเขาตอบ
ครั้งแรกเลยนะเขาไม่ตอบผม
โอ้โห
เขาไม่ตอบไลน์ผม
เออ
ผมจะทักไปว่าพี่เสือมีหมวกไหมผมจะยืม
อืม
เขาไม่ตอบไลน์ผมเลยไม่อ่านไม่อะไรเลย
อืม
การทักครั้งแรกคือการยืมหมวกเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
เลิศนะ
ใช่
แล้วเขาตอบแล้วแล้วเขาใช้เวลานานไหมก็จะตอบเรา
จนเจอหน้ากัน
จน
เขาเพิ่งถามว่า ทักมาเหรอ ใช่ครับ
อืม
ใช่เออใช่ผมผมไปบอกเขาว่าผมทักไปเขาบอกเขาไม่เห็นเลย
ไม่คือตอนแรกอะถ้าไลน์อะเขา add มาแล้วผมยังไม่ได้กดรับอะทักมาจะไม่เห็นใช
อ่า
แต่ของ
อืม
่
ผมมันเห็นนะ
ก็คงผมไม่เห็นไง
โอเค
ก็ของผมมันไม่
โอเค
โอเค
เห็น
แล้วตอนนี้เขาตอบเร็วหรือตอบช้า
ตอนนี้เหรอครับ
บล็อกไปแล้วครับ <laughs> หยอกหยอก
ตอนนี้
เร็ว
หยอก
เขาตอบเร็ว
เร็วครับเร็วครับบางทีปึก
เร็วแบบไม่ต้องรอเลยหรือเปล่า
ก็รอบ้างครับผมว่าเขาไม่น่าจะอยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยขนาดนั้น
มันต้องให้รอบ้างเขาจะได้มีช่วงคิดถึง
อืม
เอ
เอ้
ย
อ
เรานี่มันเล่นตัวเป็นเหมือนกันนะ
แน่นอน
เออแล้วคู่นี้ล่ะทักไลน์ตอบเร็วหรือตอบช้า
ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่น้องอ่ะ add ไลน์มาคือโทรมาถามขอขอเบอร์พี่อี
เฮ้ยโทรเลยเหรอครั้งแรกโทรเลยเหรอ
ใช่ใช่
ฮัลโหล
เฮ้ยผมแค่ทักเองนะ
มันเป็นเรื่องด่วน มันเรื่องด่วนมันมันต้องแบบ
อ๋
อ่าเรื่องด่วนเรื่อง
มันนิด
อ
ด่วนโทรโทรมาแล้วก็เนี่ยผมอ่ะไม่ได้รับเพราะตอนนั้นเหมือนเหมือนเหมือนสั่งอาหารอยู่เพราะตอนนั้นไปกินข้าวหลัง outing
นึงใช่ อ่า ใช่ใช่กินเรากินข้าวหลัง outing แต่ว่าผมมาแยกไปแล้ว
ใช่ใช่ก็เลยสั่ง แล้วเนี้ยพอผมรีบ จับโทรศัพท์มาดูปุ๊บก็เห็นเบอร์แล้วก็เราก็รีบโทรกลับไปเลยว่าว่ามีอะไร
อืม
อ๋อเราเมมเมมเบอร์เขาไว้เหรอ
โทรไลน์
add ไลน์ครับ
โทรไลน์เดี๋ยวนี้เขาโทร
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาโทรไลน์เขาไม่ได้
ไลน์กันนิยมโทรไลน์กัน
อ๋อ
เมมเบอร์เท่าไหร่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วรีบโทรเลย
ครับผม
รีบโทรเลยรีบโทรเลย
เออ
อืม
แล้วเรารอเขานานไหมคะเขาจะโทรกลับมา
นานไหม
สองเดือนกว่า
นานไป นานไป
ไม่นานมากก็คือเหมือนโทรปุ๊บแล้วก็เขาไม่รับแล้วก็เหมือนผมโทรหาคนอื่นแต่ว่าคือเหมือนเรารู้เรื่องหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเราต้องการสิ่งได้เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วแล้วเขาเพิ่งโทรกลับมาว่ามีอะไรเหรอน้อง
ไม่นานมากไม่นานมาก
อ๋อ
เออก็คือมันไม่ทันแล้วไง
ใช่
เราได้สิ่งที่เขาเราไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ทันแล้วเออ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตอนนั้นติดติดต่องานนิดหน่อยเฉย
เออพีไม่ทันช้านะ
เออ
อ๋อ
ใช่
แล้วตอนนี้ยังทันอยู่หรือเปล่าถ้าเขาทักไปอ่ะ
ทุกครั้งก็ที่โทรมาก็รับตลอดไม่มีสายไหนไม่ได้รับ
เอ้ยเสือเธอมันเป็น shipper งั้นเธอต้องเล่าเรื่องเขาสองคนมาแล้วแหละถ้าจะขนาดเนี้ยอาการมันออกขนาดเนี้ย
ไม่เราอะไรเนี่ย
ฮะ
เราอะไรเนี่ย
ต้องเล่ามาเรามีอะไรที่อยากจะบอกว่าแบบ เราเป็นเราเป็นกัปตันเรือเรือนี้
ก็มีเรื่องเมาส์มีเรื่องเมาส์คือวันนั้นคุณทีเขาทักเข้ามาในกลุ่มไลน์
เฮ้ยไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้อง
เล่าไม่ต้องเล่า
ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา
ไม่ต้องเล่า
ไม่ได้เหรอ
ไม่เอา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 
อ๋ออันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่เอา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 
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ทำไมเขาทักไปแบบปรึกษาเราส่วนตัวหรืออะไรหรือหรือประกาศจีบ
ไม่ใช่เขาเขาทักมาให้กำลังเออ
ในกรุ๊ปครับในกรุ๊ป
อ๋อ
เอออ้อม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 เขาทักมาให้กำลังใจเพื่อน
อ๋อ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  อ่าทุกคน
ท่องท่องท่องไว้สื่อในสื่อ
สื่อ
รู้ไม่อ้อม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 
อ๋อ
อ๋อมอง
ว่าเขาทักมาให้กำลังใจทุกคนแต่ว่าแบบ
อ่า
อืม
เขามีแท็กคนหนึ่งเป็นพิเศ
อ๋
ษ
อืม
อ
อ๋อ
ทีมทีมงาน
แล้วแต่แค่แท็กคนเดียวนะแบบงงมากอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่
เอาดีนะสายตาด้านหลังอะ
ทีมงานรู้แล้วนะว่ามีกลุ่มแยก
คือ
โอ้ไม่ได้เหรอ
อุ้ย เฮ้ยไม่ได้เลยไม่รู้เขาไม่รู้ไง
อุ้ยทีมงานไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่ไม่มี
<laughs> ไม่ทันละ
คุณรู้เปล่าเขาเคยหอบช่อดอกไม้ไปชาคำนี้
รู้ผมรู้ทุกอย่าง
เออวันนั้น
มันคุณเห็นได้ไง
ก็อยู่กับมึงนะ
เออวันนั้นเขาแบบแต่งตัวอย่างหล่อเลยนะแบบไปแบบ
อ๋อ
เสื้อนี่แหวกอย่างลึก
ไม่ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะผมว่า
ไป
ครั้งอ๋อครับครั้ง
ครับ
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 เอออย่างนี้แฟนๆก็ต้องรอแบบ shipper กับตันมือหนึ่งแบบ
ได้ครับผมถือไม้พายสองมือเลย
คุณจะพายเรือ
ยังยังพายยังพายอยู่อีกเหรอเขามีเรือแบบที่แบบบังคับได้แล้วนะ
ถือช่วยไหมถือช่วยไหม พายอยู่ ไม่มันไม่มันคนละ feel
อ๋อ
สปีดโบ๊ท
พี่อีกเหรอ
ไม่เชื่อคุณมาลองพายกับผมดิ
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย คุณจะพายเรือตัวเองเหรอเป็นกัปตันเรือตัวเองเหรอ
ผมผมพายสองมือเลยไงตอนเนี้ย
เออ
อ๋อทั้งเรือตัวเองเรือเพื่อนอ่ะแล้ว
อืม
ใช่ครับผม
คุณเคยเห็น moment เขาไหมพี เขาแบบเผาเรามาขนาดเนี้ย
ส่วนใหญ่จะเห็น moment เขาอะมีแต่มันจะมีสอดแทรกผ่านการตีกันคือถ้าพี่สังเกตดูที่เขาตีตีกันเมื่อกี้เขาจะหยอดกันตลอดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้
อืม ซึ่งในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อ่าใช่ชีวิตจริงก็เป็นอย่างที่เห็นเลย
ใช่
คุณคิดว่าอะไรเสืออ่อยอยู่ใช่ป่ะตอนเนี้ย
คือพี่เสือเป็นคนที่พูดอะไรแบบพูดอะไรไม่ตรงกับใจ อย่างเขาแกล้งอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบ
อ่ารักหลอกจึงหยอกเล่นอะไรอย่างนี้
อืม แต่คอปเตอร์จะรู้ทันหรือเปล่าไม่รู้
เออ หน้าเขาจริงจังมากเลยนะเวลาแกล้งผมอ่ะ
ดูในใจดีๆดูในใจดี
อืม
เฮ้ย
ๆไม่มีอะไรเลยเนี่ย ใช่ไหมเรารักเรารักน้องใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอ้ย
สรุปเราอ่อยหรือเราเราแกล้งจริง
เราแกล้งจริงอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
มันหมั่นไส้จริงแหละพี่ผมว่า
หมั่นไส้มากครับผมยิ่งในซีนนะผมบอกเลยว่า
กัดกรามอะ
กัดกรามแบบพันจะแตกอ่ะต้องรอดูต้องรอดูเพราะเราแบบเราตีกันมันมาก
อ่ะ แล้วเราน่าจะได้ชมเรื่องนี้ประมาณช่วงไหน
ก่อนกลางปีหน้าครับผม
อื
อืม
มอ่ะ
ประมาณ
งั้นให้ทั้งสี่คนนะคะฝากซีรีส์กับแฟนๆหน่อยให้เราติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้ระหว่างถ่ายทำด้วย
โอเค
ครับ
ครับ
ครับก็ขอ
คุณพี่เลย
โอเคครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค
โอเคโอเค
ครับก็ผมก็ขอฝากติดตามขอทุกคนฝากติดตามซีรีส์เรื่องลาปุยนะครับฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอนะครับพวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยกับซีรีส์เรื่องนี้ครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดในเป็น
ครับ
best version ของแต่ละคนครับผม แล้วก็ติดตามช่องทาง
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเห็นช่วงเวลาระหว่างที่เราถ่ายทำนะครับ
อืม
ก็สามารถติดตามได้ที่ลาปุย underscore official นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ครับ
ผมสามารถทักมาบอกแอดมินได้เลยว่าอยากเห็นตอนน้องถ่ายอยู่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางแอด
อืม
อืม
มินก็จะเปิดภาพพวกเราเรื่อยๆนะ
อืม
ก็คือเปิดเข้าห้องน้ำไปเลย
เอ๊ะ
<laughs> อันนั้นก็ลึกไป
ถ่าย
อ๋อคนละถ่าย
อ่
อ่า
ขอโทษ
า
ถ่าย
ครับ
อืม
เล่นอะไรเนี้
แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับ
ขอโทษ ขอโทษ
ที่กำลังจะมีนะครับ Attraction ครับผมฝากทุกคนไปติดตาม
ใช่
follow แล้วก็เรื่องเรา
ดู pilot
อืมแล้วก็อัปเดตข่าวสารของพวกเราในอนาคตด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ฝาก
ฝากด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับซีรีส์ลาปุย
อ่าแล้วถ้าเป็นแฟนอยากให้กำลังใจเราต้องติดแฮชแท็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณมีแฮชแท็กหรือเปล่า
อืม อืม
ก็แฮชแท็กของซีรีส์เราก็เป็นลาปุย the series เลยครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
หรือมีภาษาไทยด้วยก็คือฝนตก
มี S ตอนท้ายด้วยนะ
ครั้งนั้นฉันรัก
ครั้งนั้นฉันรัก
ฉันรักเธอ
เธอ
เธอ
อ่า
ครับผมสองแท็กเลยก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วเราต้องติดแฮชแท็กคู่ยังไงด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีแล้วจะรีบแจ้ง
ให้ให้ให้เขาคิดกันเองแล้วกันเนาะให้เขาคิดเอง
อ่าใช่ให้คิดเองดี
อ่
แล้วกัน
กว่าว่าอยากอยากติดแฮชแท็กอะไรให้พวกเรานะครับ
า
เออ
ใช่ครับ
ได้
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
นี่คือคุณเป็น shipper ใช่ไหมคุณจะ
อะไรดีนะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะผมจะเข้าไปคิดให้เขาเลย
เริ่มก่อนใช่ไหม อ๋อ
แบบคิดคร่าวๆได้ไหมตอนเนี้ย
อืมไม่ยังยังคิดไม่ออก
อ๋อเร็วไป
อืมเร็วไปส่งมาเร็วไป
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวเราจะรอความหวังจากเสือนะคะว่าจะติดแฮชแท็กให้
ครับ
พี่กับไตเติ้ลว่าอะไรนะคะ
ได้ครับ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ผม ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ั
บ
บ